คุณตายครับ สวัสดีครับเดี๋ยว สวัสดีครับ
นี่ลูกค้าก็กินตั้งแต่
ตั้งแต่ยังอยู่ที่ท้อง
อยู่ที่ท้อง
สวัสดีจ้า วันนี้ช่องตาก้องพาไปเรื่อยเรามาอยู่กันที่ จังหวัดลพบุรี มีร้านหนึ่งที่ถ้าเรามาจังหวัดลพบุรีแล้วเนี่ยเราจะพลาดไม่ได้เลย ร้านนี้ อยู่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรี เป็นร้านเบอร์เกอร์ ชื่อว่า Burver Burger เขาเป็นเบอร์เกอร์ที่ อร่อยมาก มาที่นี่นะ เนื้อแน่นๆ ให้จุกๆ ราคาเป็นกันเอง น่ารักจุ๋มจิ๋ม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันมีเมนูอะไรให้เราสั่งบ้าง เพราะเราไม่ได้มานานมากแล้ว แล้วเขาก็แบบว่าอัปเดตเมนูออกมาพัฒนาออกมากันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้เราก็ตกเทรนด์ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไป ออเดอร์เมนูใหม่ๆ มาลองกินกันบ้าง ไปหาพี่โจพี่ตุ๊กดูว่าเขาจะแนะนำอะไรเราบ้างมาจ้ะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า
ครับผม
นี่พี่โจ และน้องตุ๊กแห่ง Burver Burger ของดีประจำเมืองลพบุรี <laughs> อยากให้ไปเป็นของดีเมืองกรุงเทพจังเลยอ่ะ <laughs> เมื่อก่อนนี้ที่เรามาเนี่ยก็คือจะมี อันนี้ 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 ที่เราจำความได้อ๋อมีอันนี้ อันนี้ แล้วก็เป็นเฟรนช์ฟราย ตอนนี้เนี่ยเขาก็ มีฝ่าย R&D เขาได้มีการ คิดค้นวิจัยและพัฒนาเมนูใหม่ๆออกมา เป็น เมนูนี่เบอร์เกอร์หมูไขว้ก็คือเป็นเบอร์เกอร์หมูในกับซอสโคจูจัง
ชื่อแปลกๆไหม
ใช่จ้ะใช่
หมูไขว้
ใช่ทำไมหมูไขว้อ่ะ
ตอนนั้ นโควิดไงกำลังจะต้องใช้สูตรไขว้
อ๋อ ฉีด
แอตตา
วัคซีนน่ะเหรอ
เราก็เลยใช้คำว่าหมูไขว้เพราะว่าเราใช้สอง
หมูไขว้อ๋อ
หมูสองอย่างมาเละมาไขว้กันก็จะเป็นเบอร์เกอร์หมูที่เป็น original กับสันคอหมูย่างซอสโคจูจัง
โอ้ my god
ไว้ข้างบนเป็น
อ่า
อีก texture หนึ่ง
อ่า
มันก็จะมี รสชาติที่เพิ่มมากขึ้น
อ่า
ก็เลยตั้งชื่อล้อๆช่วงนั้นว่าหมูไขว้
อ๋อ หมูมันไขว้กันอย่างนี้
เดี๋ยวจะมี booster อีก
มี booster เป็นชั้นที่3ไม่รู้จะอ้าปากยังไงแล้วนะ เพราะว่า เบอร์เกอร์ของร้านพี่โจอ่ะคือแบบเนื้อหนา เนื้อมันหนามากแล้วพอ
บาร์บีคิว
โดยปกติเนี่ยคือชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็แบบโอ้โหต้องพยายามอ้าปากแล้วนะอันนี้นี่คือ2ชั้นนะ แล้วถ้า3ชั้นมี booster เพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งไม่รู้จะกินยังไงแล้วนะเนี่ย วันนี้สั่ง หมูไขว้
หมูไขว้
แฟตบอย แล้วก็หอยลายชีสแซนด์วิช
ได้ครับ
ไปรอเลยจ้ะ
รอก่อนครับ
ต้องใจเย็นๆนิดนึง เพราะว่า เขาไม่ได้ทำค้างเอาไว้แบบไม่ได้ทำทิ้งเอาไว้อ่ะคือพอมีออเดอร์มาปุ๊บเขาก็จะไปเอา ออกมาแล้วก็มา จี่ทีละอันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพื่อของอร่อยเรารอได้
แบดบอย หอยลาย หมูฝอย
โอเคอาหารตอนนี้มาครบเรียบร้อยแล้ว เฟรนช์ฟรายชีส แล้วก็ แซนด์วิชหอยลาย ชีส โอ้ เห็นแบบชีสเลยอ่ะขอกินเลยนะ โอ้
อันนี้ที่เหนืออะไร
เฮ้ย มันก็ อร่อย คือขนมปังข้างนอกกรอบข้างในนุ่มแล้วก็ครีมชีสอร่อย สำหรับตัวเองคือหวานไปนิดนึง แต่ว่าไอเรามันเป็นคนแบบบ้าไม่ชอบหวานไงก็เลยคิดว่าหวานแต่ว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยคือคนไทยชอบรสชาตินี้ อร่อย มันไม่ได้หวานมากนะ อร่อย อันนี้คือประกอบด้วย เบอร์เกอร์ก็คือเนื้อหมู แล้วก็ซอสโคชูจังกับหมูผัดซอสโคชูจัง คำถามคือว่าจะเข้าปากอีท่าไหนก่อน หอมซอสโคชูจัง เปรี้ยวๆหวานๆอ๋อที่หวานนั่นคือสับปะรด โอเค ชิ้นใหญ่มากหนามากแม่อันนี้เป็นเมนูใหม่ โอเคและชิ้นนี้คือชิ้นที่ลอยคอ รอคอย โอเคชิ้นนี้ก็คือประกอบด้วยเนื้อ2ชั้นมีแตงกวาดอง พริกย่างแล้วก็ชีส ไม่ใช่ยังกินไม่โดนพริกย่างและแตงกวาดอง แตงกวาดองมีความสดมาก อร่อย รู้สึกเหมือนกับว่า พระเจ้าจะเป็นใจเพราะกัดมายังไม่เจอพริกเลย <laughs> กินอีกคำหนึ่งต้องกิน ต้องเจอพริกนะ พอกินคู่กับพริกแล้วมันอร่อยอ่ะ คือคำนี้กินเข้าไปคือมันเจอทั้งแตงกวาดองทั้งพริก ทั้งพริกย่าง พริกมันไม่ได้เผ็ดนะ มันให้ความเผ็ดนิดๆ ทำให้แบบว่าเพิ่มรสชาติของเนื้อ ทำให้แบบมันชูรสชาติของเนื้อขึ้นมาได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ย เมื่อกี้เนี้ยคือ กัดไปเจอ ทั้งแตงกวาดองแล้วก็พริก ซึ่งพอเคี้ยวเข้าไปกันแล้วเนี่ย ตัวพริกเนี่ยมันชูรสของเนื้อให้แบบให้มันอร่อยยิ่งขึ้นอ่ะ มันทำให้มีรสชาติมากขึ้น เอาจริงๆตอนที่ไม่มีพริกอ่ะ เนื้อมันก็อร่อยมากแล้วนะ แล้วกินพริกเข้าไปมันก็ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกอ่ะ เมนูนี้นะ ห้ามพลาด สายเนื้อห้ามพลาด แนะนำ Fat Boy Burger แล้วก็ มาต่อกันที่ของกินเล่นบ้าง อันนี้คือ French fry cheese เขาก็ เป็น French fry ทอดกรอบๆ โรยด้วยผงชีส ไม่พอ ยังมาต่อด้วยชีส dip อีก ก็ dip ไปเลยจ้า หอมชีสมาก หอมชีสมาก อร่อย อร่อยทุกอย่าง คือ จริงๆแล้ว <coughs> สำหรับเรานะ คืออร่อยทุกเมนูเลย แต่ที่ให้เป็นที่หนึ่งในใจก็คือ Fat Boy อันนี้ มันเป็นการผสมผสานของ วัฒนธรรมระหว่างหมูไทยและหมูเกาหลี อันนี้ก็อร่อย คือเป็นเบอร์เกอร์ที่ ไม่มีเจ้าอื่นทำ ยังไม่มีใครทำ อย่างที่บอกว่า เขามีแผนก R&D ที่แบบว่าพยายามรังสรรค์เมนูใหม่ๆมา ไปหา สูตรใหม่ๆมาอะไรอย่างเงี้ย มาให้เราลิ้มลองกันเนาะ โอเค ร้าน Burver Burger อยู่หน้าโรบินสันลพบุรี ถ้าใครจะเดินทางไปต่างจังหวัดมีผ่านลพบุรีอย่าลืมแวะนะ หรือถ้าใครอยาก ใครไม่ได้ไปใครไม่ได้ผ่าน แต่อยากกินเบอร์เกอร์อร่อยอร่อย มาที่นี่ได้เลย Burver Burger จังหวัด ลพบุรีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับพี่โจแห่งเบอร์เวอร์เบอร์เกอร์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะจ๊ะพี่โจเนี่ยคือเป็นพี่ที่รู้จักกันมาก่อน
ใช่
สมัยเรายังเป็นแก๊งปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
แล้วก็พี่โจมาพบทางสว่าง มาเป็นเจ้าของกิจการเบอร์เกอร์
ครับ
มาเป็นมายังไงล่ะจ๊ะพี่โจ
เบื่อเบื่องาน
อืม
เบื่องานทำแล้วก็เรารู้แล้วว่าเออมันมาได้ระดับนี้ละเราพอละ
อืม อืม
ก็เลย จะหาทำ
อ่า
ตอนนั้นก็คิดว่าเออเราชอบกิน อาหารประเภทนี้แหละ
<laughs> อ่าจ้ะพี่
อ่า ก็เลยลองทำกินลองทำอะไรดู
อ่า
แล้วคิดว่าคนอื่นก็น่าจะชอบเหมือนเรา
จ้ะ
ก็เลยทำมาเรื่อยๆ
อ่า
อ่า ถึงวันหนึ่งก็เปิด
จ้ะ
ก็ วัดดวงไปเลยว่าจะขายได้หรือขายไม่ได้ก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ปรากฏว่าก็6
อ่า
ปีละ
อืม
ก็วัดดวงมา6 ปีละก็ยังขายได้อยู่ครับ
ก็ยังดีอยู่
ดีครับดี
อืม
ผลตอบรับดี
หมายถึงมาถึงไกลถึงต้องเบอร์เกอร์เอ้ยถึงต้องลพบุรีนะพี่เราเดิมทีเราเคยอยู่กรุงเทพกันเนาะ
อ๋อได้ภรรยาที่นี่
แล้วไป
อืม <laughs> หนีตามภรรยามาอยู่ที่นี่
อ๋อโอเค
อืม
ก็อันนี้ก็เสียใจกับคนกรุงเทพด้วย ถ้าพี่โจได้ภรรยาตั้งแต่อยู่กรุงเทพพวกเราก็สบายไปแล้ว <laughs> ก็ จริงๆน้องตุ๊กก็อยู่ในแก๊งในกวนเดียวกันมาก่อนด้วยเหมือนกันอยู่จังหวัดลพบุรีคนลพบุรีก็เลยโชคดีได้กินของอร่อย
กลุ่มอ่า ใช่ใช่ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ <laughs> แล้วอันนี้เนี่ยคือ ขนมปังเอยซอสเอยหรืออะไรเอยเนี่ยก็คือทำเองหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ทีมงานอย่างขนมปังเราก็จะให้เป็นทางพี่สะใภ้ที่ทำเบเกอรี่ทำให้แล้วเราก็
อืม
request ว่าเราต้องการแบบ ประมาณไหน
มันมีความนุ่มมากอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็นขนมปังด้านๆเหมือนกับที่แบบที่เราไปหาซื้อกันจากในตลาดแล้วมาทำเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยเออแบบมันมีความนุ่มจริงอ่า
อ่า นุ่มประมาณไหน ส่วนผสมแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควบคุม
อ่า จ้ะ
คุณ คุณภาพมันอ่า
อืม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 
ครับ แล้วก็ อย่าง หมูอย่าง
จ้ะ
เนื้อสดเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีลกับร้านจนตอนนี้เป็น
อืม อืมอืมอืม
partner กันละ
อ่า
เราว่าเนื้อส่วนไหน
อ่าเขาก็จะรู้ว่าเราต้องการอะไรอะไรอย่างนี้อ่าจะเก็บของไว้ให้เรา
หมูส่วนไหนรู้ละ รู้หมดละอืม ใช่ใช่เขาจะทำไว้ให้เราละ
แล้วก็เนื้อของพี่โจอ่ะก็คือชิ้นหนา ชิ้นหนึ่งเนี่ยพี่โจใช้
ปริมาณ
ปริมาณประมาณกี่กรัมอะจ๊ะ
ประมาณ ร้อย ร้อยร้อยกรัมขึ้นไปประมาณ1ขีด
อาจ๊ะ
หนึ่งขีด1ขีด กว่าอะไรเงี้ยไม่ถึงกับชั่งแต่ใช้ลักษณะเป็น หั่นแล้ว ใช้ลักษณะน้ำหนักที่เราทำอะนะประมาณขีดหนึ่งไม่ต่ำกว่าขีดหนึ่งแน่นอน
อ่า อ่าทั้งเนื้อทั้งหมูเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่าอืมวันวันหนึ่งขายเยอะไหมพี่โจ
เหมือนกันเลยครับ มันแล้วแต่วันเอาเป็นว่าพอได้พอได้
ของอร่อยมันก็ต้องมีคนกินเป็นธรรมดาใช่ปะเออขนาดฝรั่งกินแล้วยังบอกว่าอร่อยอ่ะก็คิดดูใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ฝรั่งมากินก็จะกินเบอร์เกอร์เนื้อเป็นหลัก
อืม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 ซึ่งจริงๆด้วย ปริมาณแบบนี้ของคุณภาพแบบนี้แต่ร้านพี่โจอ่ะขายเบอร์เกอร์ ค่อนข้างราคาถูกอ่ะ ราคาแบบน่ารักน่ารักมากอ่ะ
ใช่ ก็เริ่มต้นถ้าเป็นหมูเนี่ยเราเริ่มต้นที่99บาท
อืม
ถ้าเบอร์เกอร์เนื้อเนี่ยเริ่มต้นที่119บาท
เออเบอร์เกอร์เนื้อหา119 บาทที่ไหนมีกิน
พร้อมชีสแล้วนะ
เออ
add ชีสมีแฮมเบคอน
เออ
มีครบ
ใช่ ทั้งแฮมเบคอนทั้งชีสทั้งเนื้อโอ้
แล้วก็ชิ้นแบบ
ชิ้นหนาเออใช่ใช่หนึ่งชิ้นคืออิ่มเลยอ่ะ119
อิ่มอิ่มเลย
บาทอยู่ได้ไหมพี่
ก็ได้กำไร น้อยหน่อยแต่ เวลาลูกค้ามาทานเนี่ย
อืม
มาทานเนี่ยก็จะรู้สึกว่า ไม่รู้สึกโดนเอาเปรียบหรือว่ารู้สึกมากินบ่อยๆได้ไม่รู้สึก
อืมอืม
หรืออยากกินเบอร์เกอร์แต่ไม่ใช่ว่าเป็นมื้อพิเศษซะทีเดียวอะไรเงี้ย
อ่า อื ม
สามารถที่จะเฮ้ย อาทิตย์หนึ่งมากินได้
อืมอืม
สองครั้งอะไรอย่างเงี้ยโดย
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันก็เดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวก็60-70แล้ว
โอ้จริง
แต่ถ้าเป็นสองชั้นอย่างแฟตบอยตัวเนี้ย
อืม อืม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 
ก็จะเป็น199บาท
อืม
ครับ
ก็ด้วยความที่เนื้อมัน double เข้ามาเนาะเออราคาน่ารักมากฝากพี่โจฝากร้านหน่อยละกันจ้ะ
double double อ๋อถ้าใครอยากกินเบอร์เกอร์แบบ homemade แท้ๆนะครับ
อืมอืม
เราก็ตั้งใจทำทุกอัน
อืม
สั่งถึงทำไม่ทำทิ้งไว้
อ่าอันนี้คือไฮไลท์เลย
เรา เราก็จะเน้นเรื่องนี้
อืม
ช้าหน่อยแต่อร่อยชัวร์
อืม
ประมาณนั้น
ถูกต้องถูกต้อง
ก็มากินที่โรบินสันลพบุรี
จ้ะ
หน้าไปรษณีย์
อืม
หน้าไปรษณีย์นะครับ ออกประตู KFC มาอยู่ซ้ายมือ
จ้ะ
นะครับก็จะมาเปิดร้านประมาณบ่ายสอง
อืม โอเค
ไม่ตรง
ไม่ตรง
อาจจะมาบ่ายสองกว่า
อ่า
บ่ายสองไม่ตรง
โอเค
แต่สองทุ่มปิดตรง
<laughs>
วันนั้นถ้ายังไงถ้าจะมาสองทุ่ม
มาบ่ายสองนี่คือได้กินเลยไหมพี่
ยัง
ใช้เวลาตั้งร้าน
15 นาที
โอเคก็สักประมาณสองครึ่งมากำลังดี
เพราะนั้น ก็เรียกว่ามาบ่ายสองไม่ตรง
อ่า
ปิดสองทุ่มตรง
โอเค
ครับ ถ้าจะมาก่อนหรืออะไรจะก็โทรมาที่ร้านได้ครับโทรมาที่ร้านได้
จ้ะ ฝากเบอร์โทรเลยจ้ะ จ้ะ
082-197-0099โทรมาสั่งจองก่อนอะไรเงี้ยหรือว่าจะสั่งไว้ก่อนแล้วค่อยมารับเพราะว่าเราจะมีระยะเวลาในการทำค่อนข้างนานก็ฝากเพจ
ใช่ เออ
Facebook Burver Burger
Burver Burger
ก็ BURVER
จ้ะ
BURGER ครับ อ่านว่า Burver Burger ครับ
เบอร์เวอร์เบอร์เกอร์ไป
หรือ search คำว่าเบอร์เกอร์ลพบุรีอะไรเดี๋ยวก็เจอครับ
ของดังเมืองลพบุรีของดีของดังประจำเมืองลพบุรี
เฮ้ยอย่าไปพูดแบบนั้นอายเขา
<laughs> อายยังไงถูกของอร่อยขนาดนี้อายทำไม อันนี้เนี่ยเบอร์เกอร์ของพี่โจเนี่ยคือ เป็นอะไรที่แบบว่าเมื่อก่อนถ้าเราอยากกินเบอร์เกอร์เนี่ยคือต่อให้ลพบุรีเราก็ยังต้องขนกันมา หรือถ้าเราไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยต่อให้ไม่ใช่ทางผ่าน เราก็ต้องพยายามเข้ามาเพื่อที่จะได้แบบว่าโอเคมากินเบอร์เกอร์อร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถูกหรือว่าอร่อย
ถูกและอร่อย
อร่อย
ทั้งถูกและอร่อย
โอเค ได้
ประมาณนั้นจ้ะ
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับนะครับ
จ้ะก็แวะมานะจ๊ะพี่โจ Burver Burger ประจำอยู่ที่ โรบินสันลพบุรี
อ่าครับผม
จ้ะ โอเคงั้นก็วันนี้ พี่โจกับเล็กลาไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ฝากช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วย ครั้งหน้าเราจะพาไปกินที่ไหน จะได้ไม่พลาดการติดตามนะโอเคงั้นไปแล้วจ้ะวันนี้บ๊ายบาย เจอพี่ขาประจำหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ สั่งประจำอยู่
กินที่นี่มานานหรือยังจ๊ะ
โอ้จะน่าจะได้เกือบ2 หรือ 3 ปีเนี่ยนะครับ
อ๋อโอเคแสดงว่าแฟนพันธุ์แท้แล้วชอบเมนูไหนเป็นพิเศษจ๊ะ
ครับ ก็ปกติจะสั่งไม่ original beef burger ก็ Happy Beef
ระหว่างอันนี้กับ Happy Beef กับ Original อันไหนอร่อยกว่ากัน
แตกต่างกันครับก็คือ Happy Beef จะมีเหมือนมายองเนสเผ็ดอ่ะ
อ่า
แต่ตัว original จะมีเบคอนแต่ไม่มีมายองเนส
อ่า
ก็คือแล้วแต่อารมณ์
อ่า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 
ครับ อันนี้ลูกชาย
ข้างหลังไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ
ทานอย่างเดียวครับ
<laughs> อร่อยไหมดูหน้าดิหน้าโคตรฟินเลยอ่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ